ครับ สวัสดีครับเจอกันอีกคลิปนะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนนะครับ วิธีการติดกล้องหน้ารถนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นของ Aston Ultimate X นะครับ เนี่ยครับ การเก็บสายนะครับ ก็ขึ้นไปเลย ลอดขึ้นมาข้างบนนะครับ เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะครับ เก็บมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็มาลงตรงนี้นะครับ เสา A ใช้ cable tie เก็บนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาลงตรงหลุมนี้ อันนี้ใน Honda Jazz GK นะครับผม ลงในหลุมนี้นะครับ ผมติดตั้งโดยไม่ใช้ที่จุดบุหรี่เดิมนะครับ Power Outlet ยังอยู่นะครับ ใช้ได้ปกติ ผมติดตั้งโดยการใช้เป็นฟิวส์แทปนะครับผม ไม่ต้องตัดต่อสายไฟทุกกรณีนะครับผม อันนี้ติดเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวมาดูโอ้สวิตช์นะครับ
แอสตัน สวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
เนี่ยครับ ภาพมันไม่ค่อยชัดนะครับ เนี่ยครับแต่ในรถชัดนะครับผม แค่นี้เองครับผมง่ายๆครับ ใครๆก็ทำเองได้นะครับผมทำตามที่บอกนะครับ เก็บลงมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วซื้อฟิวส์แท็บนะครับ ฟิวส์แท็บ เนี่ยครับติดเสร็จแล้วไฟขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เสร็จงานก็มัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ